เรียนจีนกับ老师กระต่าย สวัสดีค่ะ大家好你们准备好了吗？如果准备好了，我们开始上课。今天是2021年8月20号星期五วันนี้วันศุกร์ที่ 20 เดือนสิงหาคม ปีคศ 2021第三课บทที่ 3我早上6点起床ฉันตื่นนอน 6 โมงเช้า睡觉睡觉นอนหลับ现在ตอนนี้现在ตอนนี้几几กี่点点โมง ใช้บอกเวลา现在几点现在几点ตอนนี้กี่โมง การบอกเวลาโดยใช้เตียนแปลว่าโมงนะคะ การบอกเวลาเราต้องใช้ตัวเลขภาษาจีนมาช่วยนะคะ一二三四五六七八九十การบอกเวลา เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ六点六点6โมง三点三点3โมง八点八点8โมง九点九点9โมง11点11点11โมง ภาระงานวันนี้ให้นักเรียนทำใบงานที่ 7 ลงในสมุด พร้อมเขียนชื่อตัวเองลงในใบงานและถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มให้เหล่าชื่อด้วยนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของใบงานที่ 7 นะคะ ให้บอกเวลาเป็นภาษาจีนค่ะ ตัวอย่างการตอบใบงานนะคะ再见แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ